อยู่ที่ถ้ำผาแด่นนะคะ เอาเสียงมันคือบ่ไป
โอ้ เน็ตเร็วดีเว้ย โอ้ คือปิดแล้ว มันมา
บ่ต้องปิด แม่สิเอาเสียงพ่อเว้า
พ่อบ่เว้านะ พ่อบ่ค่อยเว้าดอก <coughs> โอ้ย ตอมหัวใส่หัวซะเนาะนะ คือหมุนลงแม่น เออ เร็วดีเนาะ มีสูงเลยเนาะ ใช้เสาอยู่แถวนี้ เสา 2-3 นาทีพุ้นแล้ว คนเขามา โอ้ แมงภู่ แมงภู่แฮงเลยแถวนี้ ต้นไม้สีเหลืองๆ สวยงามมาก ยามคนมาย่างเขาก็เปลี่ยนกล้องปั๊บมาทางเฮาเนี่ย สวัสดีนะครับ ช่องลุงนัท ชาแนลนะครับ และช่องดอนแฟมิลี่ด้วยนะครับ เข้ามาชมต้นดอกไม้นะครับผม ดอกไม้อยู่ที่ถ้ำผาแด่นนะครับผม ตอนนี้นะครับ ดอกไม้สวยงามมากนะครับผม ถ้ำผาแด่นนะครับ <coughs> สวยงามมากนะครับ ดอกไม้เขาจัดทิวสวยมากนะครับผม แต่ตอนนี้แพนไปไม่ได้นะครับ คนเยอะนะครับ เดี๋ยวคนมาเยอะ เดี๋ยวแอดจะแพนไปให้ชมนะครับ เย็นเด้อเนาะ เสียวหัวแม่นะ
แม่
ทับหัวแม่เลย
เออ ว่าแต่แม่บ่ติงบ่เป็นหยังหรอกมั้ง
บ่เป็นหยังดอก เอานี่ดอก บ่หาย แม่งหยังภู
แมงภู
โอ้ ตัวใหญ่ดีเนาะ สมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์
ในป่าเนี่ย สมบูรณ์
มันมีป่าไผ่เด้
อันนี้ต้นนี้ในป่านะครับ อันนี้ครับผม สวัสดีครับ ถ้ำผาแด่นนะครับ ดอกไม้บนวัดนะครับผม ตรงหน้าผาสวยงามนะครับ เข้ามาชมนะครับผมดอกไม้ถ้ำผาแด่นนะครับ ตอนนี้ ตรงสวนใหญ่ไม่ได้นะครับ บางทีมีคนมาแอดต้อง กลับกล้องมาด้านหน้านะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยว ที่ถ้ำผาแด่นนะคะ
ครับผมครับ นะครับผมมีคนมาก็กลับกล้องมานะครับผมเพราะคนมานะครับผม
ดอกไม้
พามาเที่ยวนะครับวันนี้นะครับผม
จัดสวนที่ถ้ำผาแด่น
ถ้าคนไม่มีก็
ชั้นข้างบนนะคะ
จะให้ดูสวยๆนะครับผม หันก่อนนะครับ FC ครับผม สวยๆนะครับผมมุมสวย สวยมากนะครับดอกไม้ครับเขาจัดสวยนะครับผม แต่ถ้าคนมาแอดก็ต้องกลับกล้องมานะครับผม แล้วโดนท่านผู้ชม <laughs> ท่าน คนในนี้ไม่ได้นะครับ มันติดลิขสิทธิ์นะครับผม ครับผม ก็สวยงามครับสวยงาม FC นะครับผม ครับ หันให้ดูนะครับตรงนู้นเป็นหน้าผานะครับตรงสุดดอกไม้นะครับ สุดดอกไม้จะเป็นหน้าผานะครับ ครับผม ครับผมเข้ามาชมนะครับผมเข้ามาแล้วก็ทักทายกันสอบถามกันได้นะครับ เข้ามาแล้วก็กดทักทายสอบถามกันได้นะครับตอนนี้อยู่ที่สกลนครครับผม วัดถ้ำผาแด่นนะครับ ตรงนี้สวนดอกไม้ข้างบนนะครับผมตรงเป็นศาลาก็มีดอกไม้สวยงามอลังการนะครับผม อลังการงานสร้างนะครับผม เดี๋ยว ให้ชมดอกไม้นะครับผม ครับผมดอกไม้สวยงามมากๆนะครับ พอเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวพักจะพาเดินชมใน ศาลานะครับผมต้นไม้ใหญ่นะครับผม ก็สวยงามนะครับผม ท่านไหนเป็นกุลสตรีนะครับผมชอบดอกไม้นะครับผม นะครับสวยงามมากๆนะครับ สวยงามครับเนี่ยครับวัดถ้ำผาแด่นนะครับผมใคร ยังไม่มาก็อันนี้ ก็มานะครับผมอันนี้ก็คือสวนชื่อนะครับ ลมสาที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับสกลนครนะครับผม ชื่อสวนครับไม่ใช่ชื่อ <laughs> เนี่ยผมตั้งเองนะครับ FC ชื่อนะครับชื่อสวนนะครับเขาเรียกว่าลมสาที่วัดถ้ำผาแด่นสกลนครนะครับในป้ายนะครับผมอ่านตามป้ายนะครับผม ครับผมนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ FC สีขาวนะครับ ถนนสุดๆนู้นก็เป็นหน้าผานะครับ FC หน้าผาสูงนะครับ เห็นถึงสกลนครเลยนะครับเนี่ย ผมว่านะครับ
สวัสดีค่ะ
น่าจะถึงสกลนครนะครับ FC
ค่ะ ที่ วันนี้มาเที่ยวชมกันที่ถ้ำผาแด่นนะคะ
ครับดอกไม้สวยนะครับ ถ้าคนมาเยอะแอดก็ต้องแพนกล้อง กลับกล้องมาทางแอดนะครับ เพราะว่าถูกคนไม่ได้นะครับผมแอดไลฟ์สดนะครับเนาะอันตรายนะครับผม อันตรายกับกล้องนะกับช่องนะครับผม ไม่อยากให้โดนนะครับผมอย่าติดลิขสิทธิ์นะครับ ถือขวดลงขวดน้ำนะครับผมโดนโฆษณานะครับ นะครับผม มันจะมีแมงบินด้วยนะครับ FC มันจะเป็น นั่นนะครับเห็นไหมนะ เขาเรียกว่าไอ้ตัวไอ้แมงที่มันเจาะไม้นะครับภาษาอีสานเขาเรียกว่า แมงผู้แมงผู้นะครับผมนั่นแหละที่มันเจาะไม้นั่นแหละนี่นะครับ มันเยอะครับมันตอม เกสรดอกไม้นะครับเพราะมันเป็นดอกไม้สดนะครับไม่ใช่ดอกไม้เทียมนะครับ ดอกไม้สด ดอกไม้สวยนะครับผม FC นะครับ สวยมากๆนะครับ ตรงสุดๆหน้าผานะครับผมมองไปก็เป็นอะไรนะเป็นสกลนครน่าจะอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแต่มีแต่เป็นจังหวัดเลยนะครับผม ข้างล่างเป็นบ้านคนเยอะนะครับเนาะอยู่ไกลๆนู้นครับไม่ใช่อยู่ใกล้ๆนะครับ FC อยู่ไกลๆนะครับ ใครชมแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับสวยไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับสวยไม่สวยนะครับ เดี๋ยวให้คนน้อยๆก่อน FC เดี๋ยวแอดจะพาเดินนะครับผม ตอนนี้คนเยอะอยู่นะครับ นี่ก็พา FC ดู ดอกไม้ก่อนนะครับผม สวยมากๆนะครับ FC สวยนะครับผมครับ นะครับชื่อสวนนะครับผม ลมสาที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับสกลนครนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับผม ชมดอกไม้ไปเรื่อยก่อนนะครับ
อืมบ่ได้กินแบต มีการชาร์จแบตอยู่
<laughs>
แบตเบิด
เดี๋ยวแอดหันดูในศาลาให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวปรับกล้องใหม่ก่อนนะครับ FC รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม ให้ดูในศาลานะครับ
แบตเบิด
ฮะ
สิได้ชาร์จสิได้ลงไลฟ์แล้ว
เอาแม่ บ่อยู่นี่บ่รถแม่น่ะ
อยู่แต่ว่ามันต้องมันถือยาก
โอ้ ครับผมนี่องค์พระประธานนะครับผมศาลานะครับผม สวยงามนะครับ FC อ๋อคุ้มมาไกล <laughs>
อืม
เด็กหน่อยบ่ครับ มาอีกบ่
หลุดไหม
โอ้
หลุดไหมมาอีก เบิดมื้อแล้วมื้อนี้
วันโอ้นี่วันหยังพฤหัสจะทำ พฤหัสคือมาเลยนะ
พฤหัสหรือวันพุธ
วันพฤหัสนะ
เมื่อวานนี้วันพุธบ่
วันพฤหัส
เออ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่เขามา
บ่ก็มาวันธรรมดาตั่วเนาะ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์คนหลายแน่เลย
รถ เสาร์อาทิตย์อัน มันเป็นวันอันหยุดอันนั้น วันนี้หั้นทัศนศึกษาเนาะพ่อก็ได้
เออเนาะลืม
ต้องมามื้อนี้ล่ะเนาะ
เออลืม นี่วัดถ้ำผาแด่นนะ FC ครับ
โอ๊ยแม่สิได้ลงแล้วแบตสิเบิด
เอาแบตมีแบตชาร์จอยู่กับท้ายไปเลยนะ
ตายเบิดแล้วก็จั่งชาร์จ
เออ
อืม
ไม่เป็นหยัง ครับยายดอนกลัวแบตหมดนะครับ FC ยังดูอยู่จะลงอยู่นะครับ ครับผมสวยงามนะครับผม อันนี้ศาลานะ FC ครับไม้สวยๆนะครับไม้ เดี๋ยวพาชมดอกไม้นะครับ ดอกไม้สวยนะครับ
อ้าวลืมเอาหมวก ใส่หมวกก่อน
ครับ เออไปหาพอแล้วเห็นนี่เนาะ
หือ
พอเราเห็นอยู่ พอเบิ่งเอาเลยล่ะ
ย้านพอลืมหั้นแหล้ว
เอออย่าลืม <laughs> นะครับดอกไม้สวยนะครับ
ลืมเบิ่งหั้นนะ
FC
เดี๋ยวพาเดินไปชม
เปียก ลมส่า ที่วัดถ้ำผาแด่นสกลนครนะครับ ชื่อสวนนะครับผม ฮะ
ใบเหมือนโหระพาเลย สวยนะ
อลังการนะครับ
สวยไหม FC สวยไหม เนี่ยสวยเลยสวยเลย ชื่อป้ายมัน ที่วัดถ้ำผาแด่น สกลนคร
แพนกล้องนะครับ
เสียงน้ำตกก็จะพาไปดูน้ำตกอยู่ค่ะ
ถ้าจะชม คลิปเต็มนะครับ เข้าไปดูในช่องของ ลุงนัท ชาแนลนะครับผมคลิปเต็มนะครับผม คลิปเต็มในช่องของลุงนัท ชาแนลนะครับผม
ดอนแฟมิลี่ด้วยค่ะ
ดอนแฟมิลี่ก็มีนะครับผมคลิปเต็มนะครับเข้า ดูนะครับผม ช่องลุงนัท ชาแนลดอนแฟมิลี่นะครับ สวยมากนะครับอันนี้เป็นหน้าผานะครับ FC นี่เป็นหน้าผา หน้าผาสวย
อุ๊ยวิวนี้สวยค่ะ เนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้สวย
โอ้สวยจริงๆเลย
เออ วิวนี้สวย
สวยมาก
เนี่ย
ๆป่าเขา
หันไปทางไหนก็สวยๆเลย
โอ้เปียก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  เปียกเปียกเปียก
เปียกบ่พ่อ
เปียก
มาชมวิว
จุดชมวิว จุดชมวิวนะครับ FC
มันคือเปียก
มันไหลมันเหมือนนี่
น้ำมันหดเนาะ
อ่า
นั่งใส่ค่ะ นั่งนี่บ่ นั่งนี่ได้บ่
มันถ่ายไปดอกไม้ไม่ได้นะคะ
ตอนนี้อยู่หน้าผานะครับ เข้ามาทักทายมาถามได้นะครับ อยู่ถ้ำผาแด่นครับตอนนี้ครับ พักผ่อนอยู่ครับ เหนื่อย เดินเหนื่อย ร้อนนะครับ เพราะว่าเย็นเฉยๆเนี่ยต้นเปื่อยมาต้นเปื่อยมันเนี่ย เปื่อยแท้เลย
เพิ่นบ่ให้มันขึ้นสูงเนาะเพิ่นตัดลงเนาะ
ตัดปลายมันลงโป่งออกข้างเลย
อืม
เนาะ
อืม
ตัดปลายลงโป่งออกข้างแล้วของเนาะมันจะเหลือหรือ ขึ้นสูงนี่คุมบ่ได้ก็ย้านมันดึงพวกนี้ลงน้ำเนาะลม
อืม
น้ำลมมา
เนาะ ก็เลยบ่ให้มันสูง
ขอชั่วโมงหนึ่งไปแล้ว ครึ่งชั่วโมง จะม่วงเลยครับ
อืมบ่าย 2
ไม่ใช่
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เข้ามาทักทายกันค่ะ วันนี้พามาเที่ยวชมสวนหย่อม สวนเอียงเกาะ สวนร่ม
สวน ลมซา
สวนร่มซาที่ถ้ำผาแด่นค่ะ
ลมผาลมสาที่วัดถ้ำผาแด่น
สวัสดีค่ะทักทายค่ะ สายไปเยอะไม่ได้นะคะ คนเยอะค่ะ
ลงไปดอกให้คนดู
อ๋อ
คนลงไป
ลงละ จะไปแล้วนะคะ จะ ไปต่อแล้วค่ะ